สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้สะโบก็ลงวัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีเงินซื้อกินได้มื้อนี้พี่น้อง จักสิได้หยังสู่กันกินมื้อนี้เนาะเพราะว่าเงินเบิดแต่ว่านนี่ มื้อนี้ก็หากินตามมีตามเกิดพี่น้อง เบิ่งว่า สาวบ่พาสิไปหาหยังมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ้าวสบายดีทุกคน
สำบายดีพี่น้องแกมากระทินใส่ตำมังหุงแซ่บแซ่บ
แกมากระถินใส่ตำมะฮุง
แกมากระทินใส่ตำมังหุงเด้อ
อืม มื้อนี้สาวบ่พาหาหยังลงมาสู่กินมื้อนี้
หาหน่อไม้
ฮะ
สาวบัวผ้าได้หน่อไม้
สาวบ่พาหาหน่อไม้ลงมาสู่พ่อแม่พี่น้องแกงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้กระปอกแล้วเรียบร้อยเลย สบายดีสาวค่าย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ได้หยังมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องกิน <laughs> ได้มะฮุงเรือว่านนี่บ่
ได้มาหุง ได้มาหุงเรือว่านนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิตามสู่กิน
มันสิ มันสิพออยู่บ่ซ้ำนี่
บ่พ่อก็พ่อเอาแล้วเนาะ สามงบประมาณมันมีนี่แหละกินสามีนี่แล้ว
มันเบิดแล้วบ่ สาวค่ายสิเฮ็ดมะฮุงให้กินมื้อนี้สิตำมะฮุงบ่แม่นเฮ็ดมะฮุงพี่น้อง สาวค่ายสิตำมะฮุงให้กินสะ
สิตำมาหุงให้กินพ่อแม่พี่น้อง
สาวบ่พาหาหน่อไม้มาพี่น้อง
แต่จักสิไปคอมเล่นใช่เด่น
ตำใส่มะขามสุกหั้นนะ บ่ต้องใส่มะเล่นดอกมันบ่มีมะเล่น อันไปขอว่านนี่ก็เก็บมาเบิดแล้ว
สำบายดีสาวโบฝั่งลาวบ่เลี้ยงอันไอติมเนี่ยบ่มื้อนี้ไม่ละหาร้อยกีบ
มื้อนี้ซาโบกระเป๋าแบนละเงินเบิดแหละ
เอ้สาวโบก็เงินเบิดเลย
<laughs> เงิน
แผ่พายยายกว้างมาอีกเด้อสาวโบเอ้ย
เงินเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังบ่ทันได้สรุปเนาะเอาไว้แล้วเวียกเราสิสรุปรายจ่ายรายรับ มาให้ ครูบาแล้วก็พ่อบ้านตาแสงเพิ่นเนาะ
มื้อนี้มันแดดนายแห้งได้สาวโบเอ้ย น้ำเย็นเนี่ยเด้อ
<laughs> น้ำแข็งก็บ่มีบ่ตายแล้วซะโบสิไปหาแผ่ทั้งได้เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักหน่อไม้พี่น้องจักหน่อไม้แกง
ได้เขาก็เอารถมาต่อ
ซับซับจอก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 มาอ่ะ
มาเท่านี้
อืม ซับซับแล้วก็อันอันนั้นบาดนี้
นั่นนี่บ่
เออ แต่บ่ต้องเฮ็ดตอนรีบก็ได้ตอนที่ใหญ่ๆ
ป้าไว้หน่อยนะเขาเขาไปกินข้าวข้าวกันเลย เลย
ทางนี้ปอกหมากกระทิน อ้าวในใช้ละหน้ากากกันโควิดน่ะแม่เฒ่า
ว้าย มันช่อน้ำหมวกน้ำคุบ
ผมมือในส่งเขา
<laughs>
ยา
มันช่อน้ำคุบสบายดี
มื้อนี่ <laughs> มื้อนี่แม่เฒ่าคอยอัน
เออไม่ใช่ผู้เฒ่าว่า
สอน้ำหน้ากากกันโควิดพี่น้องเอ้ย
ผู้เฒ่าว่า
มื้อ
หัน
มื้อนี่จักไปถิ่มอยู่ใช้ได้แต่กุ๊บกับอันผ้าปิดปากมาพี่น้อง
ตาบ่เห็นหูอัน
<laughs>
สบายดี
มัวแม่
ใส่อยู่มื้อหนึ่งมื้อที่สองผดปลาซ้ำ
ให้ เห็นกูมือ
มาเห็ดนี่แล้วเห็ดอยู่เห็ดกินนี่แล้ว แกงหน่อไม้หน่อหัวนางไปนี่แล้วสุกัน
เลย
แล้วเราก็บ่อยากลำ
กิน
ตอนนี้กำลังแกะในมะกะทินมาใส่ตำมะฮุง
ก็กระแกในหมึกทินเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนั้นหน่อไม้ดองอะ
ซอยให้พวกกัน เพิ่นผู้เฮ็ดแล้วหัวแจกนั่นแหละ
โดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกมกะทิน ผู้จักหน่อไม้ก็จัก
<laughs> อ่าสบายดีพ่อเฒ่ามื้อนี่พาลูกหลานเห็นยังมื้อนี่
งานนี่แหละลูกหลานเลย
มื้อนี่ตีแบบเทคานอีกบ่
แบบเทคานเอง แล้วทัดทัว
โดย โอ้พี่น้อง เพิ่นกำลังตีแบบเทคานอีกเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ได้ หัวมัน เออไม่เป็นมันไม่ตายมันตีเขา
อ่าจับดีๆเด้อ กูอยู่ทั้งท้องน่ะ มื้อนี่เพิ่นก็สิใส่แบบเทคานพี่น้องเพิ่นสิเทคานทั้งเทิงอีก อีกชั้นหนึ่งเนาะ หลังจากคานตัวนี้แล้วเพิ่นก็สิเทคานตัวนั้น แต่เพิ่นก็สิเทคานตัดมานี่อีกเพิ่นว่า ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องสาวโบก็เว้าบ่เป็น มีแต่สิเก็บภาพให้เบิ่งแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโทษสาพินกับ เอ้ยนมพากันแบกไม้พี่น้อง
ตีคุมตามันฮะ
แบกไม้ตุ๊กตาพี่น้อง
ไปไปเอาต้นไปตายเอาต้นไปตาย ก่อนนี้ก็ไปตาย
ไม้ตุ๊กตาไม้ค้ำแบบพี่น้อง ค้ำแบบเทคาน
เจ็บท้องเบาท้องบ่
<laughs> คนสิมาแล้วว่าซันผู้อยากได้กล้าก็อยากได้เลย อย่าพาเอาก่อนหมู่เลยกล้านั่นหัวหน้าเอ้ย
ขวดเนาะไปหาขวดกันเด้อ
<laughs> สิแล้วก่อนหมู่ไว้โพด เทคานตกตกกลางพี่น้องเพิ่นสิเทคานตกกลาง แต่ว่ามื้ออื่นนี่มื้อนี้คือสิตีแบบแล้วก็ มัดเหล็กคันคันสิแล้วพี่น้อง มื้ออื่นจังสิได้เทคันคันสิแล้วเนาะ
ตัวแรกเขาบ่ได้ไปหาหลักก็โลด
ลุง ลุงลุงเทียนอาว่าดูมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี่ มื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี่
มื้อนี้ตั้งท้องคานแล้วก็มัดเหล็ก
มัดเหล็ก
อันคาน
อ้าวสบาย
มัดเหล็ก
มื้อนี้
ดีพ่อแม่พี่น้องซะ
คาน
เออมื้อนี้
ก่อนโอ้ย
โดย
ถือว่ามื้อ ตอกแบบ
เปิดฉากนะ
เออมื้ออื่นน่ะให้ได้ทอกมื้ออื่น
ตอกไป เออโดย
เออมื้ออื่นนี่ถือว่างานหนัก
โดย
บ่นักมาได้ดอกคอยสิไปทางใหม่
เออได้ทอก
เทคานมื้ออื่นเนาะ
มือ
เออมื้อนี้บ่มีหยังกินแล้วเงิน YouTube ก็หมดแล้วได้หยัดบวก
<laughs>
โบกหมกม่วงสุก เออจักสิได้แห้งเห็ดหรือบ่แล้วมื้อนี้ เออ
อ่ากินไปตามมีตามเกิดมื้อนี้เนาะ
เออกินไปตามมีตามเกือบหน่อไม้หัวนางกันแล้วผักย่างอ่างหญ้าแล้ว
โดย <laughs>
กิเล็กกีลากินไป
โดยโดย
เออ
มือใหม่จังหวะกันใหม่
เออมือใหม่จังว่ากัน
โดย
เออหมดเท่านั้นละ
เด้ต้มมะม่วงนี่นะ
โดย
เออ
บายเขา
บริเวณวัดที่สว่างพี่น้อง รอบรอบ มีกกผักอีหุ่มน้ำเด้อพี่น้อง ผักอีหุ่มกินยามนะพี่น้องยามมันป่งใหม่ หนึ่งกินกระป่นกระแสบพี่น้อง ฝนตกแล้วก็หญ้าก็เขียวขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย หอดยามหนาฝนแล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นบ่อนผักเศร้าของครูบาเพิ่นเนาะพี่น้อง ของพระสงฆ์แม่พี่น้องสะบัวว่าผิด นี่ก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เนาะพี่น้อง
สิเอามาเพนของข่อยได้นี่แนวกิน
เอามาเพนส่วนตัวบ่
เออ
โอ้
คอยถือเพน
ได้ยังแน่มื้อนี่นะ
นี่ได้ไข่หมดแดงกับปิ้งไก่
ป้าโทษพี่น้องตาสะออนไข่มดแดงข้าวหลักหลอนนี่เทิงเป่งเทิงหยังปิ้งไก่อีก พัก
ไปแย่ไข่มดแดง
พักก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ มาตื่มกันเนาะ
มีอันไหนอยู่บ่
มันเต้ามาติดให้ในแพร่ในในนะมีเธอได้มาติดแล้วเธอ
เฮ้ย ศาสตร์กับบ่มีการปูเลยบ่
บ่
อื
นั่งแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ดากจำดินโลด
ม หามเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เสาข่ายนะ
เอาแบบธรรมศาสตร์โลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยน่ะนั่งจำดินโลดบ้านข่อยบ่มีสา
บ่ปูสาดเลย
อืม คันสิเอาสาดเนี่ยพอมาปูมันเปื้อนเพิ่นสิหาย
<laughs> ยำค่าขี้ดินเลย
อืมก็เลยใส่ค่าขี้ดินโลด
เรื่องโน่
อืม
มาเรื่องโน่
เพิ่นสิตำมะฮุ่งใส่หน่อไม้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิต้มหน่อไม้ตำใส่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิน่ากินส่ำใดเนาะ
ใช้น้ำมันกลางค่ำ
เสียแต่บ่มีลูกชิ้นใส่
สุขสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื่อนี้สาวสเมนมาอยู่สองสโบเนาะพี่น้อง สิไปสโบมาสู่สเม ไปแผ่บักนาวแล้วก็แผ่พริกแผ่เกลือเนาะพี่น้องนำพ่อแม่พี่น้องทางวันที่สว่างเฮาเนาะ
<laughs>
เอาลงไปเห็ดกับข้าวกับน้ำสู่พ่อแม่พี่น้องสร้างเพิ่นแล้วก็เพศนั่นแหละพี่น้องคือกินเพศเนาะ
แม่น จะโบมาสู่อาสเมไปหาแผนมักนาวพี่น้องไป
นาวปะ
ลงไปตำมะฮุงอยู่วัดพี่น้อง
ไปกันเลย นี่หงบ้าหมด
แม่นซื้อมะฮุงร้อยบาทว่านนี่ตำบ่ทันเบิด เลยตำต่ออีกมื้อนี้ ไปกันเลย
ฮะ ใส่อีกะจีนะ
จ้ะ อ่าเธอสบายดีท่านหมอเฮ็ดหยังสู่ท่านผู้ชมเอออันพ่อแม่พี่น้องกินมื้อนี้ <laughs>
ต้มตีนต้มตีน
ต้มหยังเกาะ
ต้มตีน
นายใช้ข้าวจีนะ
โอ้ยต้มตีนว่าซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ท่านหมอ
โอ้ ยโง่มากพอบ่เฮ็ด
ต้มตีนเพิ่นว่าตีนไก่เด้อพี่น้องเอ้ย
ต้มตีนไก่บ่แม่นตีนอันอื่นดอก
<laughs>
ต้มตีนมาจ้ะ
สิเฮ็ดอันใดยำบ่ฮู้แนวใด
บางคนก็เจ้าก็ขีดเลิกได้พี่น้องเอ้ย
แบบตุนเลยต้มตุนนะคะ
โอ้
ตุนตีนไก่
เบิ่งซาเมก็กินข้าวจี่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวจี่พี่น้องเอ้ยโง่มากจะกินข้าวจี่น้ำกระเจ้าจักกระเจ้าไปทางใดหมดเรือทางนี้
<laughs>
แซ่บพี่น้อง
พอแล้วกินส่ำนั้นแหละกินหลายสิอ้วน
ถามจัก
อ่าเท่าแกงหน่อไม้เช้าขายพี่น้อง ป้าเท่าคือบ่มีน้ำสดวะ
เจ้าเจ้าเจ้าค่อยค่อยค่อยเด้อเด้อ
อันมันขะเบื่อหลายโพดใส่น้ำอีกที
เขาเบื่อหลายโพดคือบ่เติมเติมน้ำลงนี่
จะมันบ่แค่พอแล้ว
พอแล้วนั่นแหละ
ยันบ่แซ่บ
ไปเลย
มันจะได้คุยเอาได้ขนาดนั้น
เป็นหมกหน่อไม้บ่
พอดีกินกับของหุงดิไป
พอแล้ว
ยังใส่ผ้าเพนบ่นั่น
ใช่อีกอยู่บ่เออดวงน้ำจ้าบ่า
ใส่ ใส่โลด
ทางน้ำมันเละๆนะ เฮ็ดอุ้ยรั่วอยู่มันสิเป็นชดบ่ได้เลยนะ
มันบ่สดบ่ได้
ปลามาใส่เยอะอืม
อือสิเป็นหมกหน่อไม้จักหน่อย
เร็ว
อยู่นี่แน่นี่แล้วอยู่เพื่อนเขาแกล้งเขามากินอยู่
หางจ้าจุ่มเฮาแกงหรือจุ่มเฮากินแบบนี้ เขาเบื่อมันหลายโพดเด้
มันเอเล่โพด
นัวหรือยังวะ
จิ้มได้ไหม ใส่ให้เราเมื่อกี้นี่ขนาดบนัวกัน
อ่าพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง
อิ่มน้ำสำราญ
กินข้าวแล้วอิ่มน้ำซ้ำล้านแล้วพี่น้องเอ้ย ซาโบก็สิได้อำลาพาจาก
ปิด
คลิปเนาะ
ปิดดังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยหายใจบ่ออก
โอ้มื้อนี้มาแบบสีแดงพี่น้อง ฮ้อนแห้งขนาดเลย
สะเมไม้สีดำพี่น้องเอ้ย
สมัยมาสีดำ สบายดีท่านผู้ชมก่อน
สีดำสีเหลืองเนาะ
มาเถอะคือฮ้อนแท้
หอนแห้ง
ฮ้อนแห้งพี่น้อง ความงามแม่นบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ความงามหาบนี้ใช่กระบ่มดพี่น้องเอ้ย หาบไปถิ่มทางใดก็บ่หมดแจ้วัดแจ้หัวแถวนั้นก็บ่หมดพี่น้องเอ้ยความงาม
ความงามนี่แม่นแม่นหาบหนี้ก็บ่เบิดบ่
หาบนี้ก็บ่หมดโอ้ยนั่งหยังอันนี้นะ
ก็สิได้ อำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สะโบกับพุ่นละสิขึ้นไปนอนเล่นเฮือนซาเม่พุ่นละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้สะโบในเด้อพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบายซาเม่
บ๊ายบาย
ฝากเด้อพี่น้องมื้อนี้เขามาอยู่ช่องของชาวโบเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวลาวในเด้อพี่น้องผู้ขี้ไล่ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บาย
<laughs> ปิดเอาแต่ปากพี่น้องคันปิดจมูกก็ปิดหายใจบ่ออกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย
สบายดี